เหล็กไหล เป็นเหล็กในตำนานความเชื่อที่เล่าสืบต่อกันมาแต่โบราณกาล หากใครได้มาเป็นเจ้าของครอบครองไว้ ผู้นั้นจะมีความอยู่ยงคงกระพันหนังเหนียวสามารถต้านทานอาวุธมีดปืนได้ทุกชนิดและนอกจากนั้นเหล็กไหลยังมีอานุภาพพลังด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมชื่อเหล็กไหลคือหลงไหลใครเห็นก็รักก็หลงไหลเจรจาผูกไมตรีหรือค้าขายจะสำเร็จสมประสงค์ทุกประการผู้คนที่มีความเชื่อในพลานุภาพของเหล็กไหลส่วนใหญ่มักเป็นผู้ชายจึงมีผู้ชายมากมายพากันเสาะแสวงหาเหล็กไหลมาครอบครองแต่การที่จะได้เหล็กไหลนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นเรื่องยากลำบากแสนสาหัสเหมือนการงมเข็มในมหาสมุทรเนื่องจากเหล็กไหลนั้นเป็นของมีอาถรรพ์เป็นของพิเศษกำเนิดอยู่ในถ้ำลี้ลับมีวิญญาณอันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเฝ้าคุ้มครองหวงแหนอยู่คนที่จะไปตัดเหล็กไหลมาเป็นของตนได้ต้องทำพิธีบวงสรวงบนบานอย่างถูกต้องดีงามจึงจะได้เหล็กไหลวิเศษนั้นมาแต่ก็น้อยรายนับเป็นหนึ่งในล้านเพราะส่วนใหญ่จะไม่มีใครได้เลยเนื่องจากบุญไม่พอ คนที่ไม่มีบุญจะไม่พบเหล็กไหลเนื่องจากถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผีที่เฝ้าถ้ำปิดบังอำพรางตาไม่ให้เห็นเหล็กไหลต้องผิดหวังกลับไปทุกๆคน หรือหากว่าในถ้ำบางแห่งผีเจ้าที่เจ้าถ้ำที่มีอาถรรพ์แรงก็มักจะหลอกหลอนดลบันดาลให้ผีให้งูหรือว่าเสือสางมาทำร้ายเอาถึงตายซึ่งคนที่เสาะแสวงหาเหล็กไหลต่างรับรู้กัน แต่ถึงกระนั้นด้วยความโลภความอยากได้จึงทำให้ผู้คนมากมายไม่กลัวเกรงอาถรรพ์เหล่านั้นยังคงเสี่ยงโชคไปหาเหล็กไหลกันอยู่เช่นเดิมดังเช่นผู้คนกลุ่มนี้ วันหนึ่งในตอนบ่ายหลังเดินทางกลับจากกองวัวต่างในปลายฤดูร้อนซางอุ่นเปิงได้ไปเยี่ยมครูบาอูแลงที่วัดก้ำก่อนำน้ำผึ้งป่าไปถวายท่านด้วยความเคารพและคิดถึงเพราะไม่ได้พบกันนานหลายเดือนขณะสนทนาอยู่กับท่านได้มีพระอาคันตุกะสองรูปอายุประมาณห้าสิบปีและสามเณรรูปหนึ่งเดินขึ้นมาที่ศาลาวัดพร้อมด้วยกระเป๋าย่ามใส่สัมภาระพรุงพรัง ไม่สูงค่าท่านครูบาเฮากับคณะจะมาขอพักแรมคืนที่วัดของท่านครูบาสักหนึ่งคืนจะได้หรือไม่ พระภิกษุผิวคล้ำมีรอยสักเต็มแขนข้างขวาประนมมือพูดบอกแจ้งความประสงค์ ไม่สูงค่าท่านกับคณะมาจากที่ใดกันหรือกำลังจะไปไหนกันท่านครูบาอูแลงถามและยิ้มให้ พวกเขามาจากขุนยวมเฮาชื่อครูบาการพวกเขาจะเดินทางไปหมอกจำแปแต่ค่ำเสียก่อนจึงแวะมาขอพักอาศัยแรมคืนรุ่งเช้าจะเดินทางกันต่อไป ยินดีต้อนรับท่านครูบาการนิมนต์พักตามสบายเถอะพักด้วยกันบนศาลานี้อาบน้ำอาบท่าให้สบายนะเดี๋ยวเฮาจะให้เจ้าสางหาหมอนหาผ้าห่มให้เชิญพักตามสบาย พักใหญ่ต่อมาหลังจากอาบน้ำแล้วท่านครูบาการกับพระเพื่อนอีกรูปหนึ่งก็มาคุยกับท่านครูบาอูแลงอีกคุยไปคุยมาท่านครูบาการก็บอกถึงจุดหมายของการเดินทางให้ทราบว่า ท่านครูบาเฮากับคณะทั้งหมดนี้กำลังจะไปตัดเหล็กไหลท่านเชื่อเรื่องเหล็กไหลหรือไม่ ท่านครูบาอูแลงก็ตอบว่า เอเฮาไม่เคยเห็นนะท่านครูบาการท่านจะไปตัดเหล็กไหลที่ไหนล่ะ ที่ถ้ำลึกแห่งหนึ่งใกล้กับน้ำตกผาเสือ ครูบาอูแลงได้ยินเช่นนั้นก็หันมาทางสางอุ่นเปิงพูดถามว่า เอโยมสางอุ่นเปิงที่แถวแถวน้ำตกผาเสือมีถ้ำอยู่หรือโยมเคยได้ยินบ้างไหม เฮาอ่ำฮู้ท่านครูบาสางอุ่นเปิงตอบท่านว่าไม่รู้เฮายังไม่เคยเห็นถ้ำแห่งนั้นเคยเห็นแต่น้ำตกผาเสือซึ่งเป็นน้ำตกใหญ่อยู่กลางป่าเลยหมู่บ้านหมอกจำแปขึ้นไปบนดอยน้ำตกผาเสือไหลแรงมากดังโครมครืนมีแผ่นหินลาดเป็นลานกว้างอยู่ทางด้านหน้าเป็นน้ำตกที่งดงามมากท่านครูบา นั่นแหละโยมหากเดินอ้อมไปในป่าด้านหลังน้ำตกจะมีถ้ำเหล็กไหลอยู่ท่านครูบาการจากขุนยวมหันมาบอกสางอุ่นเปิง ท่านไม่กลัวเหรอไปตัดเหล็กไหลท่านจะตัดมันอย่างไร ครูบาอูแลงถามท่านครูบาการอีก เฮาไม่กลัวเฮามีมนต์ตัดเหล็กไหลหากเฮาตัดได้เฮาจะแวะมาหาท่านอีกเฮาจะเอามาให้ท่านดูนะ ขอบคุณขอให้สมความปรารถนาเถอะท่านครูบาอูแลงบอกท่านครูบาการ รุ่งเช้าฉันเช้าแล้วครูบาการกับคณะที่มาด้วยกันก็ออกเดินทางไปยังถ้ำเหล็กไหลบนดอยบริเวณน้ำตกผาเสื่อทันทีไปถึงถ้ำลี้ลับแห่งนั้นในตอนบ่ายใกล้ค่ำเดินอ้อมน้ำตกใหญ่ที่มีกระแสน้ำใสไหลพรั่งๆทางด้านหลัง รอบๆถ้ำเป็นป่ารกชัดมีต้นไม้สูงนานาชนิดขึ้นปกคลุมอยู่มีโขดหินขนาดใหญ่สูงท่วมหัวมากมายตั้งระเกะระกะที่ก้อนหินทุกๆก้อนมีตะไคร่น้ำมอสเฟิร์นขึ้นปกคลุมเพราะบรรยากาศเยือกเย็นชุ่มชื้นคณะหาเหล็กไหลของครูบาการมีพระทรและเจ้าส่างหรือสามเณรอีกรูปหนึ่งชื่อสามเณรหลี อายุประมาณสิบห้าปีติดตามมาคอยรับใช้พระทั้งสองรูปนั้นด้วยเมื่อไปถึงหน้าถ้ำท่านครูบาการก็พาพระทรและสามเณรหลีไปหาฟืนแห้งๆซึ่งอยู่ในป่าหน้าถ้ำมาตัดเป็นท่อนๆครั้นพอแล้วก็แบกขนกันเข้าไปปากถ้ำกองไว้สำหรับก่อไฟในตอนกลางคืน จากนั้นก็ทำคบเพลิงไม้ด้วยกระบอกไม้ไผ่สดเอาน้ำมันก๊าซเทลงในกระบอกเอาผ้ายัดปิดปากกระบอกคล้ายไส้ตะเกียงเพื่อจุดเป็นแสงสว่าง เมื่อตะวันลับฟ้าแล้วทั่วป่ารอบๆถิ่นถ้ำก็มืดมนมีแต่เสียงรีดริงเรไรเขียดแลวและเสียงน้ำตกดังแว่ววังเวงมา ไฟกองใหญ่ถูกจุดลุกโพลงขวางปากถ้ำให้แสงสว่างด้วยกันสัตว์ร้ายไม่ให้เข้ามาด้วยแล้วพากันเข้าไปภายในยังจุดทำพิธีที่เป็นเงื้อมหินยื่นออกมาจากผนังถ้ำ ดวงไฟจากกระบอกคบเพลิงน้ำมันปักไว้กับแง่หินส่องแสงสว่างโพลงไปทั่วบริเวณผนังหินเงื้อมหินสะท้อนแสงไฟเกิดเป็นประกายระยิบระยับครูบาการกับพระทรช่วยกันวงด้ายสายสิญจน์เป็นวงทำพิธีจุดเทียนธูปเก้าดอกพร้อมดอกไม้ที่เก็บจากป่าปักวางบูชาแล้วทำพิธีบวงสรวง ด้านหน้าบนแท่นหินมีถ้วยปากกว้างใส่น้ำผึ้งเต็มถ้วยมีดหมอคมกริบเล่มหนึ่งห่อทรายเสกห่อหนึ่งวางอยู่ใกล้ๆกันเราจะเริ่มทำพิธีกันแล้วสามเณรนั่งดูเฉยๆนะคอยดูไฟที่หน้าถ้ำเติมฟืนอย่าให้ดับเวลาจะออกไปเติมฟืนให้ลอดสายสิญจน์ออกไปอย่าเดินข้ามเห็นอะไรได้ยินอะไรอย่าทักอย่าถามให้เงียบไว้ให้ดูอย่างเดียวไม่ต้องกลัวเสร็จพิธีแล้วได้ของดีแล้วจะแบ่งรางวัลให้ ครูบาการเอ่ยขึ้นกับสามเณรหลีแล้วท่านกับพระทรที่มาด้วยกันก็นั่งพับเพียบประนมมือก้มกราบสามครั้งเริ่มต้นสวดมนต์ทำพิธีบวงสรวงเทพเทวา เสียงสวดของพระภิกษุทั้งสองรูปดังก้องไปทั่วถ้ำเกิดเป็นสำเนียงที่ได้ยินแล้วขนลุกซู่กรูเกรียวอย่างน่าพิศวงสวดอยู่นานทีเดียวก็บังเกิดเหตุการณ์ประหลาดคล้ายมีเสียงลมรุนแรงพัดอู้อู้อื้ออึงพุ่งออกมาจากถ้ำด้านในคบเพลิงที่ปักไว้วูบไหวคล้ายจะดับด้วยแรงลมมีกลิ่นเหม็นสาบสางฟุ้งตลบออกมาจนแทบจะสำลัก สมณเณรหลีซึ่งนั่งอยู่ข้างหลังใจเต้นระรัวสั่นระทึกหันไปหันมาอย่างหวาดหวั่นระแวงภัย ครูบาการเอื้อมมือกำทรายเสกในถุงด้านหน้าคว้างซัดออกไปสองสามกำปากก็ยังคงสวดมนต์อยู่ไม่หยุด ทันใดนั้นก็ช่างน่าประหลาดนักเพราะกระแสลมที่พัดอยู่เงียบสงบลงทันทีน่าอัศจรรย์ พอลมสงบแล้วกลิ่นสาบสางนั้นก็จางหายไปครูบาการจุดเทียนขี้ผึ้งบริกรรมมนต์จ่อเปลวไฟลนใต้เงื้อมหินเบื้องหน้าครู่เดียวเท่านั้นก็ปรากฏสิ่งอัศจรรย์คือมีสายเส้นขนาดแท่งดินสอค่อยๆโผล่ย้อยลงมาเป็นสีดำวาวๆมันยื่นย้อยออกมาจากแผ่นเงื้อมหินทีละนิดทีละนิดส่วนปลายแหลมไหวระริกยืดยื่นต่ำลงมาสู่ถ้วยใส่น้ำผึ้งซึ่งวางรออยู่เบื้องล่างต่ำลงมาประมาณสามคืบ สมณเณรหลีตะลึงมองเบิกตาโพลงแทบลืมหายใจโอ้สายเส้นเหล็กไหลเรียวยาวแวววาวนั้นมันห้อยย้อยลงมายังถ้วยน้ำผึ้งอย่างที่ท่านครูบาการเคยพูดบอกให้รู้ไว้ก่อนแล้วจริงๆ บรรยากาศภายในถ้ำเงียบสงัดเงียบงันจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นในขณะที่เส้นเหล็กไหลกำลังดูดดื่มน้ำผึ้งอยู่อย่างน่าพิศวงครูบาการก็วางเทียนลงหยิบมีดหมอคมกริบขึ้นบริกรรมแล้วเชือดเฉือนตัดเส้นเหล็กไหลศักดิ์สิทธิ์ที่ส่วนโคนซึ่งติดอยู่กับแผ่นเงื้อมหินอย่างรวดเร็วจนขาดสะบั้นหล่นร่วงลงมากระทบกับชามน้ำผึ้งเสียงดังแก้งกังวานแล้วเงียบหายไปพระทรซึ่งนั่งอยู่เคียงกันชะโงกดูอุทานว่า ได้แล้วได้แล้วเสียงอุทานของพระทรลั่นไปทั่วถ้ำ แล้วทุกคนก็ต่างชะโงกหน้าลงจ้องมองได้เห็นเส้นเหล็กไหลที่ยาวเรียวอยู่เมื่อครู่รวมตัวกันกลายเป็นก้อนกลมๆสีดำเท่ากับหัวนิ้วโป้มือจมอยู่ในชามน้ำผึ้ง เอาอีกสองก้อนท่านครูบาแบ่งกันคนละก้อนพระทรพูดด้วยความโลภตัวสั่นเทาทั้งครูบาการเองและสามเณรหลีก็มีอาการคล้ายกัน การลนเหล็กไหลครั้งที่สองก็ได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อเส้นเหล็กไหลผุดงอกย้อยห้อยออกมาจากผนังอีกเหมือนครั้งแรกมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์เหนือธรรมชาติที่หากไม่ได้เห็นกับตาก็คงไม่เชื่อ แต่นี่ได้เห็นกับตาใกล้ๆจึงเชื่อว่าเหล็กไหลศักดิ์สิทธิ์นั้นมีอยู่จริงๆ ได้มาแล้วสองก้อนแต่ก้อนที่สามพยายามกันอยู่นานจนเทียนลนหมดเล่มก็ไม่สำเร็จในที่สุดก็ละความพยายามพูดบอกกันและกันว่า คงจะหมดแล้วไม่มีแล้วได้สองก้อนก็ยังดีหากขายได้ค่อยแบ่งเงินให้สามเณรก็แล้วกัน สามเณรหลีได้ยินก็ดีใจฝันเพ้อถึงเงินก้อนใหญ่อันเป็นโชคอย่างมหาศาล แล้วต่างคนต่างก็ช่วยกันเก็บของออกจากสถานที่ทำพิธีมารวมกันที่บริเวณกองไฟหน้าถ้ำถ้วยน้ำผึ้งซึ่งมีเหล็กไหลวิเศษสองก้อนเก็บวางไว้อย่างดี ประมาณเกือบสี่ทุ่มขณะที่กำลังจะเอนตัวลงนอนข้างกองไฟ ทันใดนั้นก็พลันบังเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้น มีกระแสลมพัดอู้อู้มาจากในป่านอกถ้ำต้นไม้ใบไม้โยกโบกสะบัดโอนเอ็นจนกองไฟที่ก่อไว้ดับวูบมีเสียงกรีดร้องปนกับเสียงหัวเราะน่าสะพรึงกลัวของผีป่าดังแว่วมาสมณเณรหลีหันขวับไปทางทิศที่มาของเสียงได้เห็นอสุรกายรูปร่างสูงใหญ่ดวงตาโตเท่าผลมะตูมแดงราวกับเปลวไฟสองตนถือตะบองกวัดแกว่งขวับขวับไปมาทำท่าจะทุบตีทั้งพระและสมณเณรให้บี้แบนจมดิน ผียักษ์หนีไปหลบในถ้ำเร็ว ครูบาการร้องบอกให้รีบหลบภัยพระและสมณเณรกระโจนพุ่งเข้าไปหลบในถ้ำมืดครูบาการวิ่งนำเข้าไปในถ้ำสมณเณรหลีหวาดกลัวแทบสิ้นสติแทบสิ้นใจเพราะภาพและเสียงของผีร้ายนั้นสุดสยองขวัญ วิ่งกระโจนไปในถ้ำมืดได้นิดเดียวก็เตะสะดุดล้มลงหน้าคว่ำกระแทกพื้นอย่างแรงเจ็บปวดรวดร้าวไปทั่วร่างจากนั้นสติสัมปชัญญะก็ดับวูบสลบไปไม่รู้ตัวอีกเลย สมณเณรหลีสลบไปนานหลายชั่วโมงมารู้สึกตัวตื่นขึ้นอีกครั้งก็เช้าแล้ว หูแว่วได้ยินเสียงนกร้องเพรียกอยู่บนต้นไม้ใกล้ๆถ้ำจึงลืมตาขึ้นมองดูรู้สึกปวดร้าวทั่วร่างกาย พอลุกขึ้นได้แล้วก็โซเซเที่ยวร้องตามหาท่านครูบาการและพระธรอยู่นานแต่ก็ไม่พบเจอเจอแต่รองเท้าจีวรและสิ่งของวางกองอยู่ ย่ามก็ยังอยู่ถ้วยน้ำผึ้งก็ยังอยู่แต่เหล็กไหลสองก้อนนั้นหายไป สมณเณรหลีนึกทบทวนอยู่ก็แน่ใจว่าพระสองรูปคงไม่ได้หนีตัวเองไปแต่คงจะเตลิดลึกเข้าไปในถ้ำตั้งแต่เมื่อคืนและคงจะประสบกับเหตุร้ายอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแน่นอนพอนึกได้เพียงแค่นั้นพลันก็มีเสียงหัวเราะกระหึ่มอย่างน่าสะพรึงกลัวเหมือนเสียงที่ได้ยินเมื่อคืนดังแว่วมาอีกมันดังมาจากในถ้ำ สมณเณรหลีสะดุ้งเฮือกสุดตัวกระโจนหนีเอาตัวรอดออกจากถ้ำทันทีวิ่งบ้างเดินบ้างเหน็ดเหนื่อยจนแทบจะขาดใจล้มลุกคลุกคลานไปจนกระทั่งถึงวัดก้ำก่อเมื่อตอนใกล้ค่ำ ไปถึงแล้วก็ล้มลงสิ้นสติทันที ท่านครูบาอูแลงและพระในวัดจำได้จึงช่วยกันปฐมพยาบาลให้คนไปตามสางอุ่นเปิงมาช่วยดูอาการของสมณเณรจากขุนยวมรูปนั้น สมณเณรหลีฟื้นตื่นขึ้นมาก็ตัวสั่นงันงกร้องไห้เล่าเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นในถ้ำเหล็กไหลให้ท่านครูบาอูแลงและสางอุ่นเปิงได้ฟัง คืนนั้นท่านครูบาอูแลงและสางอุ่นเปิงต่างปรึกษากันว่าจะต้องไปช่วยตามหาพระที่หายไปทั้งสองเพราะไม่อาจจะทนนิ่งเฉยหรือดูดายต่อชะตากรรม รุ่งเช้าฉันเช้าแล้วก็พากันออกเดินทางอย่างรีบเร่งสมณเณรหลีเป็นไข้เดินไม่ไหวให้นอนพักอยู่ที่วัดท่านครูบาอูแลงซางอุ่นเปิงและลุงมัคคนายกจองจันต่างพากันไปยังหมู่บ้านหมอกจำแปไปถึงแล้วก็ชักชวนพระในวัดหมอกจำแปอีกสามรูปที่รู้จักกันเดินทางขึ้นไปยังดอยอันเป็นที่ตั้งของน้ำตกผาเสื่อแกะรอยกันไปจนกระทั่งถึงหน้าถ้ำในตอนพลบค่ำ ไปถึงแล้วก็ได้เห็นร่องรอยของครูบาการและพระธรที่ทิ้งไว้ก็แน่ใจว่ายังคงอยู่ในถ้ำนี้ส่วนจะเป็นหรือตายนั้นไม่อาจคาดเดา ทุกคนต่างช่วยกันก่อไฟกองใหญ่ที่หน้าถ้ำทำคบเพลิงถือชูส่องตามกันเข้าไปข้างในและตะโกนร้องเรียกหา ครูบาการครูบาการพระธร อยู่ไหน พวกเรามาตามหาท่านเสียงร้องเรียกก้องสะท้อนไปในถิ่นถ้ำที่ลึกล้ำครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับออกมา สร้างอุ่นเปิงถือคบเพลิงชูเดินนำลึกเข้าไปอีกแล้วครู่ต่อมาก็บังเกิดสายลมพัดคึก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 ตามด้วยเสียงหัวเราะและเสียงกรีดร้องดังกรีดกรีดของผีถ้ำดังโหยหวนตามลมมาและอีกเสียงหนึ่งที่ทุกคนได้ยินเหมือนกันนั่นคือเสียงของครูบาการและพระธรที่ร้องยังตื่นตระหนกแทรกออกมาด้วยว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยแต่ยังมองไม่เห็นตัวได้ยินแต่เสียงร้องเพราะถ้ำมืดมาก พระสองรูปนั้นยังอยู่โยมสางอุ่นเปิงเขายังไม่ตายท่านครูบาอูแลงแน่ใจ ผีถ้ำบังตาไว้แน่นอนพวกเราจึงมองไม่เห็นลุงมัคคนายกจองจันบอกบ้างขณะนั้นพวกผีในถ้ำยังคงหัวเราะเยาะเย้ยบางตนก็กรีดร้องกรีดกรีดในขณะที่เสียงของครูบาการกับพระธรก็ร้องขอความช่วยเหลืออยู่อย่างหวาดกลัวจนเสียงแหบเสียงแห้ง ท่านครูบาออกไปหน้าถ้ำกันก่อนเถอะท่าทางผีถ้ำคงไม่ยอมง่ายๆหรอก สร้างอุ่นเปิงพูดขึ้นทุกคนเห็นด้วยรีบพากันออกมาที่หน้าถ้ำตรงข้างกองไฟแล้วปรึกษากัน เอาไงดีโยมสางอุ่นเปิง ท่านครูบาอูแลงหันมาถาม อาถรรพ์ผีถ้ำแรงมากท่านครูบาพวกเขาคงต้องการสั่งสอนลงโทษพระสองรูปนั้นที่เข้ามาเอาเหล็กไหลของพวกเขาพวกเราอย่าหักหานตอบโต้เขาเลยขอพระพุทธคุณช่วยเถอะ มนต์อาคมของเฮาแม้จะช่วยได้แต่จะเกิดเป็นเวรภัยเป็นศัตรูต่อกันเท่ากับว่าพวกเฮามารังแกเขาเพราะที่นี่เป็นถิ่นของพวกเขาพระสองรูปนั้นมาบุกรุกเขาเอง งั้นก็ลองดูนะโยมสางอุ่นเปิงครูบาอูแลงพูดแล้วก็หันมายังพระอีกสี่รูปที่ตามมาด้วยพูดบอกขึ้นว่า ท่านทั้งหลายพวกเรามาเจริญพระพุทธมนต์อุทิศบุญให้ผีถ้ำแห่งนี้กันเถอะเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็แผ่เมตตาแผ่บุญให้พวกเขาหากพวกเขาได้รับแล้วก็อาจจะเกิดความเมตตาปล่อยพระสองรูปนั้นออกมามาเถอะมาเจริญพระพุทธมนต์กัน แล้วท่านครูบาอูแลงกับพระทั้งสี่รูปก็นั่งเรียงกันหันหน้าเข้าไปในโถงถ้ำมืดประนมมือมั่นระหว่างอกสำรวมจิตสำรวมใจเตรียมสวดเจริญพระพุทธมนต์ ลำดับนั้นสางอุ่นเปิงก็พูดขึ้นดังๆว่า ท่านผีถ้ำทั้งหลายเราสางอุ่นเปิงขอผูกไมตรีต่อทุกๆท่านต่อแต่นี้ไปขอให้ท่านจงตั้งใจสดับฟังพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นมิ่งมงคลด้วยความเคารพเถิดเราจะกล่าวอาราธนาพระปริตรขอให้พวกท่านจงตั้งใจฟังกล่าวด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยนมีไมตรีดังนั้นแล้วสร้างอุ่นเปิงก็ประนมมืออาราธนาพระปริตรทันที วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปัตติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตตังพรูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปัตติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตตังพรูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปัตติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตตังพรูธมังคลัง ขอพระคุณเจ้าทั้งหลายจงสวดพระปริตมงคลเพื่อป้องกันความวิบัติเพื่อความสำเร็จแห่งสมบัติทั้งปวงเพื่อความพินาศไปแห่งทุกข์ทั้งปวงเพื่อความพินาศไปแห่งภัยทั้งปวงเพื่อความพินาศไปแห่งโรคทั้งปวง และเพื่อความสุขความเจริญแก่ดวงวิญญาณที่ปกปักรักษาอยู่ในถ้ำผาเสื่อแห่งนี้ด้วยเถิด สิ้นคำกล่าวอาราธนาของสางอุ่นเปิงท่านครูบาอูแลงก็สวดนำบทนโมตัสสะขึ้นด้วยเสียงก้องกังวาน พระอีกสี่รูปก็รับขึ้นพร้อมกันจนเสียงเจริญพระพุทธมนต์อันวิเศษหลายต่อหลายบทนั้นดังซึ้งซ่านไปทั่วโถงถ้ำอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าส่วนสางอุ่นเปิงก็นั่งขัดสมาธิแน่วแน่เข้าฌานเต็มกำลังแผ่เมตตาจิตให้แก่บรรดาภูตผีในถ้ำทั้งหลายทั้งปวงด้วยท่านครูบาและพระสี่รูปเจริญพระพุทธมนต์อยู่ยาวนานเกือบครึ่งชั่วโมงก็จบลง สิ้นเสียงสวดถ้ำก็เงียบกริบอยู่ครู่หนึ่งคล้ายถูกมนต์สะกด แล้วอึดใจต่อมาก็ปรากฏเสียงกระแสลมแรงพัดเป่ามีเสียงอนุโมทนาว่าสาธุสาธุ สาธุ ดังเซ็งแซ่แว่วมาหลายครั้งหลายคราในความมืดมน บัดดลนั้นทุกๆคนก็ต้องประหลาดใจเพราะได้เห็นครูบาการและพระธรเดินโซซัดโซเซออกมา สร้างอุ่นเปิงและลุงมัคคนายกจองจันลุกขึ้นไปรับพระภิกษุทั้งสองประคองมาส่งให้ท่านครูบาอูแลงพูดปลอบโยนแล้วสร้างอุ่นเปิงก็หันหน้าเข้าไปในถ้ำมืดอีกประนมมือน้อมหัวพูดดังๆขึ้นว่า ท่านพูดผีรักษาถ้ำทั้งหลายเราสร้างอุ่นเปิงขอเคารพขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่กรุณาเมตตาปล่อยพระสองรูปนี้คืนมาโดยปลอดภัยขอบคุณขอบคุณ สิ้นเสียงของสางอุ่นเปิงก็มีสายลมพัดมาจากในถ้ำเป็นสายลมเยือกเย็นและมีกลิ่นหอมราวกับกลิ่นจวงจันทร์กฤษณาโชยฟุ้งมาเป็นเครื่องหมายให้รู้ว่านี่คือการตอบรับด้วยน้ำใจที่เป็นมิตรไมตรี พวกเฮาขอลาก่อนขอลาก่อนขอให้ทุกทุกท่านในถ้ำนี้จงมีแต่ความสุข พูดดังนั้นแล้วสร้างอุ่นเปิงท่านครูบาอูแลงก็ชูคบเพลิงขึ้นสูงส่องทางเดินนำพระทุกรูปและลุงมัคคนายกจองจันทร์ออกจากหน้าถ้ำเดินตามกันลงจากภูดอยไปพักแรมคืนที่วัดหมอกจำแปคืนหนึ่งพอรุ่งเช้าก็พาครูบาการและพระทรกลับคืนสู่วัดก้ำก่อโดยสวัสดิภาพ เรื่องเหล็กไหลถ้ำผาเสื่อถูกร่ำลือไปทั่วเมืองแม่ฮ่องสอนผู้คนต่างพากันขึ้นไปดูถ้ำผาเสื่อด้านหลังน้ำตกแต่พอขึ้นไปแล้วก็ไม่ผ่านพบเพราะมีหินขนาดใหญ่หลายก้อนเคลื่อนกลิ้งไหลลงมาปิดปากถ้ำเหล็กไหลแห่งนั้นไว้จนหมดสิ้นเป็นอันปิดตำนานถ้ำเหล็กไหลน้ำตกผาเสื่อนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา